เฮ้ยสีแดงทุกคนสีแดงมาสีแดงมาปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับใบแดง1ใบครับตอนนี้ใบแดง2ใบครับสำหรับคนที่อยากจะเติมเกมราคาถูกๆสำหรับเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมร้านนี้เลยครับผม Elasticshop นะครับซึ่งร้านเติมเกมร้านนี้สะดวกปลอดภัยแล้วก็บริการดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวโดนโกงครับผมปลอดภัยแน่นอนนะฮะแพ็คจะขึ้นตามนี้เลยนะครับผมราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับผมแต่ราคาอาจจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงนะครับแล้วแต่นะครับผมขอทักมาก่อนละกันนะครับผมว่าอยากได้แพ็คไหนเดี๋ยวทางร้านจะจัดให้แบบเร็วๆว่องไวแน่นอนนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลย กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม One Piece Treasure Cruise กับผม NT Channel กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะเห็นแปลกหน้าแปลกตาไปสำหรับเกมนี้แล้วกันนะครับผม ซึ่งตั้งแต่ตอนที่มันออกจากเซิร์ฟไทยไปนะครับผมมันไม่มีแล้วมันยกเลิกอะไรสัญญาอะไรกันไปหมดแล้วผมก็ไม่ได้เล่นเลยนะครับผมอ่ะฮะและผมก็ได้โหลดของเซิร์ฟจีนมาเล่นอีกทีนึงแบบนานมากๆแล้วนะครับผมและส่วนตัวเนี่ยผมไม่คิดจะเล่นแล้วนะผมลืมไปนานมากๆแล้วนะครับแต่ผมเข้า YouTube นะครับและผมไปเห็นเว้ยทุกคนไปแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมก็คือคลิปนี้เลย
これが俺の最高地点だ！
โอ้ยคอยังไม่หายดี ซึ่งมันทำให้ผมได้รู้นะครับว่า One Piece เกมนี้เนี่ยผมมันจะเอาตัวละครลูฟี่เกียร์5เข้ามานะครับผมร่างนิกะนะครับผมก็เลยแบบโอ้โหสำหรับที่ผมชอบเป็นแฟน One Piece อยู่แล้วนะครับผมแบบเราพลาดไม่ได้จริงๆนะครับผมก็เลยโหลดมาเล่นดูนะครับ ซึ่งตอนนี้เรามี316หินลุงนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าเราจะเกลือหรือเปล่านะครับผมแต่เกมนี้ผมกล้าพูดได้เลยว่า rate มันนรกมากๆนะผมไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าบางคนหมดเป็นพันๆลุงยังไม่ได้เลยนะครับโอเคซึ่งตอนนี้นะครับผมเขามีตู้มาทั้งหมด3ตู้เลยนะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะสุ่มตู้ที่2ก่อนนะครับเพราะว่าเราอยากได้ไคโดด้วยนะครับผมอะไรประมาณนั้นและรวมถึงก็จะมีลูฟี่ที่เราต้องการอยู่แล้วนะครับผมลูฟี่ร่างนิกะของเรานั่นเองนะจ๊ะซึ่งทุกคนก็อย่าตกใจไปนะครับผมเสียงผมอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับผมเพราะตอนนี้หวัดขึ้นจมูกไปแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนนี้เสียงผมจะเป็นยังไงนะกันซึ่งสำหรับคนที่อยากจะเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเลยละกันนะผมก็ตอนนี้ก็จะมีทั้งเซิร์ฟอังกฤษหรือว่าเซิร์ฟ
Okay.
global นั่นแหละรวมถึงนะครับผมก็จะมีเซิร์ฟจีนด้วยนะครับผมสำหรับเกมนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตมาสุ่มของฟรีก่อนละกันนะครับแล้วเราค่อยจะพาทุกคนไปสุ่มของดีเนี่ยผมลูฟี่ร่างเกียร์5ของเรานะครับมาเรามาประเดิมกันก่อนนะครับผม10 ครั้งแรกของฟรีกันมาดูซิว่าจะได้ตามที่เราต้องการหรือเปล่าครับไปเลยครับผมยาฮู ซึ่งเกมนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับผมว่าการทำของเขาเนี่ยมันทำได้ออกมาได้ดีพอสมควรนะครับผม และสำหรับบางคนเนี่ยยังไม่เคยเล่นเกมแนวนี้หรืออาจจะเป็นแบบว่าแฟนลูฟี่หรือแฟนวันพีซอะไรอย่างเงี้ยมันก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้นะครับซึ่งเกมนี้สำหรับผมทำได้ดีมากๆและรวมถึงเนี่ยเป็นลิขสิทธิ์แท้แม่ประนอมทั่วไทยด้วยนะครับผมมาผม5ดาวแบบสีแดงโอ้โหเอสปะทะอาคาอินุนะครับผมไปเราข้ามไปเลยครับผมไม่ต้องสนใจมัน ไปกันต่อครับจัดไปเรายาวๆนะครับซึ่งข้อเสียสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับผมในการอัดคลิปอาจจะนานนิดนึงต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันจะโชว์ทุกตัวละครไงแต่ถ้าคนเล่นมานานแล้วเนี่ยมันจะไม่โชว์ทุกตัวละครอยู่แล้วนะครับผมมันก็จะข้าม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 อะไรไปนะครับผม แต่นี่เราเป็นแบบว่ารหัสใหม่เลยนะครับผมอาจจะต้องดีเรรอสักครู่หนึ่งละกันนะครับผมไป ซึ่งถ้ามีเสียงกดคลิกเมาส์เข้าไปด้วยต้องกราบขอโทษอีกทีหนึ่ง <laughs> โอเคครับเพราะว่ากดรัวๆแน่นอนครับครั้งนี้ไป โอเคผม10 ครั้งแรกหมดไปอย่างว่องไวนะครับผมไป ได้สีแดงมา1ใบนะครับแต่เราขออนุญาตดูซิว่ามีของฟรีอีกไหมนะของฟรีมีเยอะเหมือนกันนะทุกคนเอามาเล่นไปนะครับผมซึ่งของฟรีมีทั้งลูฟี่นะครับผมมีทั้งรอนะครับผมและรวมถึงนี่ครับผมหุ่นเหล็กกลของเรานะครับผมคิดนั่นเองโอ้โหเยี่ยมมีครบเลยสำหรับคนที่ชอบแบบ rookie หน้าใหม่เพื่อนก็มาจัดกันได้นะครับผมเกมนี้เล่นใหม่ของฟรีแจกเยอะมากๆครับเราข้ามไปเลยไหมดูซิมีออกหรือเปล่าสีแดงสีแดงไหมสีแดงไหมโอเคครับผมไม่มีสีแดงอย่างนี้เราขออนุญาตข้ามไปเลยละกันนะผมคลิปจะได้ไม่นานเกินไปโอเคครับผมหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปจัดของฟรีอีกรอบนึงละกันนะครับผมตอนนี้ได้ของฟรีอีกรอบนึงนะฮะไปถ้าไม่ได้สีแดงเราขออนุญาตข้ามเหมือนเดิมละกันนะครับผมไปลูฟี่ออกมาหน่อยเถอะมาขอให้ได้ rookie หน้าใหม่บ้างละกันนะครับผมปึ๊บปั๊บปึ๊บปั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 ๊บสีแดงมาไหมโอเคไม่มาเราขออนุญาตข้ามเหมือนเดิมละกันนะครับเป็นการเปิดที่ดีมากๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่ได้สีแดงเลย <laughs> โอเคซึ่งอย่างที่บอกไปนะผมเราก็จะมาสุ่มหาในตู้ที่2ละกันนะครับผมซึ่งส่วนตัวเนี่ยสำหรับผมนะครับเรื่อง skill อะไรต่างๆเนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะครับผมสำหรับลูฟี่ที่เข้ามาใหม่นะผมร่างนิกะนะครับผมรวมถึงพวกไคโดอะไรตรงนี้ผมก็ยังไม่รู้จักอะไรมากมายเลยเดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มกันก่อนละกันถ้าได้เดี๋ยวค่อยมารีวิวเพิ่มเติมละกันนะครับผมถ้าใครชอบเกมนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์หน่อยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนนำเที่ยวมากๆเลยละกันนะครับผม ตอนนี้เราก็เหมือนเป็นหน้าใหม่ในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับผมเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เล่นมาหลายปีแล้วก็ต้องพูดอย่างนี้เลยดีกว่าแบบขึ้นปีแน่นอนหลักปี2ปีเลยก็ว่าได้ครับผมตอนนี้เราอยากจะดูแอนิเมชันมากๆเลยครับถ้าเราได้ตัวละครที่มันแบบ ลูฟี่นิกะมาเนี่ยมันหน้าตามันจะเป็นยังไงเว้ยแต่ตอนนี้คือสีแดงไม่ออกเลยนะ <laughs> โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ยสีแดงทุกคนสีแดงมาสีแดงมาตอนนี้ยังไงโอ้โหกราฟนะครับผม อุตส่าห์แบบ เงียบๆไปไม่ใช่อะไรนะครับผมกำลังลุ้นอยู่นะฮะ ก็อาจจะตัดคลิปไปบ้างละกันนะผมเพราะเดี๋ยวกลัวคลิปมันจะยาวเกินไปนะผมแล้วก็มันจะได้ยินเสียงคลิกเมาส์แบบรัวๆเลยต้องกราบขอโทษด้วยนะครับผมโอ้โหแฟรงกี้มาว่ะ4ดาวนะครับผม โอ้โหซันจิมาต่อเลยตอนนี้เหมือนจะได้ลูกเรือครบแล้วหรือเปล่ายังไง โอเคบลูครับผมไม่ลูกเรือมาครบจริงว่ะตอนนี้ลูกเรือมาเยอะมาก โอ้โห โอ้ my god ข้ามไปเลยครับมาแดงไหมไม่แดงครับผมไม่แดงให้เรานะครับ ข้ามไปเลยครับผมโซโรนะครับร่างนี้เราก็มีแล้วด้วย ไปทุกคนอีก10 ครั้งไปกดปลาย มาหน่อยลูกฮึบยางยืดไปหมัดยางยืดของเราครับลูฟี่เอ้ยมาว่ะมาอีกมาอีกไหมมาอีกสีแดงโอ้ยคือแอนิเมชั่นแบบไม่ได้สุ่มมานานมากเลยนะครับเลยไม่ค่อยรู้ไร1ใบครับผมตอนนี้มาอีกไหม2ใบครับ2ใบอีกไหมไม่มา2ใบยังดีอยู่แต่ขอลูฟี่นิกะนะครับผมเราจะดีใจมากๆเลยคือแบบจะ mission complete อะไรประมาณนั้นมาหน่อยนะมาหน่อยนะ ยังไงโอ้โห คือเราไม่ได้สุ่มนานจนเราไม่รู้ว่ามีแบบแอนิเมชันอะไรขนาดนี้อลังการขนาดนี้แล้วนะครับ <laughs> รวมถึงเกมนี้นี่คือตัวละครมันเยอะมากๆจริงๆนะผมแล้วมันอ้างอิงจากอนิเมะจริงๆเว้ยคือแบบตอนนี้ในเกมนะครับมีถึงวาโนะแล้วด้วยนะครับผมโคตรเฟี้ยวผมบอกเลยนะครับถ้าใครที่เป็นแฟนวันพีซจริงโหลดเกมนี้มาเล่นเลยสบายแน่นอนหนุกแน่นอนนะครับผมอินแบบอินสุดๆและตอนนี้ใบแดงเราอยู่ไหนครับมาหน่อยใบแดงมาแล้ว1ใบแรกครับผมมาไหมลูฟี่นิกะ ซันจินะครับผมร่างอุลตร้าแมน <laughs> ร่างแบบไอ้นี่มาดมาไรเดอร์มากๆเลยครับผม ใบแดงไหมครับผมมาใบแดงครับผมมาลูฟี่นิกะปึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่ว่ะ โอ้ซันจิกับโซโรนะครับผมโอ้โหแล้วก็นามิปิดท้ายเลย อะไรประมาณนั้น แล้วก็ใบแดงไหมใบแดงครับทุกคนลูฟี่นิกะลูฟี่นิกะไม่ปึ๊บโอ้โห จินเบกับอะไรเนี่ยโรบินนะครับโอ้โห ไม่เอาดิไม่อยากได้อ่ะคือแบบเรามาแบบทำลูฟี่นิกะไง เกียร์5ทุกคนเกียร์5ครับผม ขาดใบแดง3ใบเมื่อกี้ยังไม่ออกนะครับเฮ้ยสีทองเงินเยอะแยะมากมายไม้ปึ๊บฮึบอุ้ยเท่จัดมากี่ใบครับใบแดงกี่ใบครับปึ๊บปับปึ๊บปับปึ๊บปับใบแดง1ใบครับตอนนี้ใบแดง2ใบครับ โอเคใบแดง2ใบครับทุกคนอยู่หลังสุดด้วยมาเฮ้ยออกมา1แล้วนะครับผมอันนี้เราก็ดวงดีไปหน่อยโอเคได้มาแล้วนะครับผม นี้โหนั่งร้องไห้ท่านี้คือช็อตที่มันค่ายนี่เลยนี่หว่าไอตัวหนวดๆตอนนั้นที่โดนหินทับอยู่ อธิบายไปเพื่อนอาจจะไม่เข้าใจ หรือบางคนดูดีไม่อาจจะเข้าใจก็ได้แต่ผมอธิบายไม่เข้าใจเองอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า โอ้โหคือส่วนตัวผมก็หลบ spoil มานานมากๆนะครับผมแต่ก็หลบไม่พ้นจริงๆนะฮะส่วนตัวเนี่ยผมดองมานานมากๆแต่แบบ spoil มันเยอะจริงๆนะครับผมทำให้หลบไม่ทันนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ดองแบบยาวๆเลยแต่ผมก็อ่านทั้งมังงะแล้วก็ดูอนิเมะด้วยนะครับผมดูทุกอย่างอะถ้าพูดตรงๆนะครับผมแต่ก็ไม่ได้แฟนวันพีซตัวจริงเลยขนาดนั้นหรอกนะครับผมแต่ก็เป็นคนที่ชอบวันพีซอะไรประมาณนั้นลูฟี่ โอ้ยโบอาแฮนค็อกนะครับผมโอ้โหบุคคลที่ชอบลูฟี่แบบสุดหัวใจและลูฟี่นิกะจะมาด้วยกันหรือเปล่าโอ้โหซาโบะนะครับ มันไม่มาเหรอวะ มันจะยากอะไรขนาดนั้นล่ะใบแดงครับผมโอเคครับ ลูฟี่นิกะยังพอได้ลุ้นอยู่หรือเปล่าปึ๊บ โอ้โหโซโรนะฮะเฮ้ยมันออกยากจริงว่ะเฮ้ยตอนแรก เกมนี้มันเล่นนรกจริงๆว่ะ เฮ้ยมาหน่อยเถอะได้ไหม มา เอ้ยมาอีกแล้วครับผมทองเยอะแยะมากมายครับผมขุมทรัพย์โอ้โหมาแค่1ใบแน่เลยว่ะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับหรืออาจจะไม่มาเลยหรือเปล่าเนี่ยฮะ มา1ใบจริงๆครับผม1ใบโอเคครับ1ใบก็ได้อยู่แหละอาจจะมาน้อยแต่มาชัวร์อะไรประมาณนั้นนะฮะ <laughs> ปลอบใจตัวเองหน่อยละกันนะครับผมไหนๆก็ไหนๆละโอ้โห ก็อยากได้อะก็อยากได้อะครับโอ้โหคือแบบลูฟี่นิกะมันเท่จริงๆนะครับผมคือผมเห็นแอนิเมชันของแบบว่าไปดูใน YouTube มาแล้วอ่ะของแบบ Official ของเกมนี้นะครับแม่งโคตรเท่อะจริงผมยังไม่รู้เลยนะครับว่า skill มันจะคล้ายๆกับอันนั้นหรือเปล่าแต่ผมน่าจะไม่ต่างกันหรอกนะครับ โอเคออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมยังไงปึ๊บโอ้โหยังไม่ใช่นะครับผมโอ้โหโคตรเก่าเรรี่สมัยหนุ่มๆโอ้โห แม่งเอ่ยคือขอหน่อยได้ไหมอุตส่าห์แกเกมแกอุตส่าห์เด้งมาใน feed เราแล้วก็ป้ายยาในลูฟี่เกียร์5ก็ขอหน่อยได้ไหมล่ะ ฮะ มาไหมใบแดง ทองงี้ อีก50ไปครับผม มา อีกไปเฮ้ยมาไหมอุ้ยอันนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะอันนี้รู้สึกไม่มีอะไรเลยหรือเปล่าไม่มีขุนทรัพย์แบบเมื่อกี้ผมไม่รู้ว่ามันต่างกันยังไงเอ้ยแต่มีครับหนึ่งใบแดงครับ2ใบแดงครับ2ใบแดงอย่างนี้ยังไงมีอีกไหม3ใบแดงครับผมเอ้ยแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่มีขุนทรัพย์ด้านหน้ามันต่างกันยังไงหรือเปล่าผมไม่เข้าใจ แต่ตอนนี้ใบแดง3ใบถือว่ายังได้ลุ้นอยู่โอเคโดดดำกับโดดขาวครับโอ้โหไม่ต้องการอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ๋อโหลดอยู่เฉยไม่มีอะไรตกใจนึกว่าได้ลูฟี่เกียร์5เอ้ยเอาโหลดอย่างนี้อาจจะเป็นลูฟี่เกียร์5ก็ได้นะครับผมแบบไม่เคยเข้ามาในเกมบ่อยๆลูฟี่เกียร์5ไม่ กราฟอีกแยะโอ้กราฟมาบ่อยเกินไปมาฮะกราฟโอ้โห แฟรงกี้และก็ใบแดงอีกใบหนึ่งยังมีอีกใบหนึ่งได้ลุ้นครับทุกคน ยังมีอีกหนึ่งใบได้ลุ้นครับซันจิครับข้ามไปเลยครับ ข้ามไปซันจิใบแดงมาลูฟี่โอ้โหซาโบ โอ้โหเฮ โอ้โหเฮ โอ้ my god รอมาด้วยนะครับผมรออะไรแล้วก็ไปได้อีกหนึ่งใบครับลูฟี่เกียร์5บึ้ม หนวดดำหนวดขาวอีกแล้วรอบสุดท้ายครับทุกคน มา ลูฟี่นิกะเข้าใจแล้วว่ายากจริงครับทุกคน ใบสุดท้าย50ใบสุดท้ายครับไอ้50ครั้งสุดท้ายดิโอ้ยพูดอะไรไม่ได้ลิ้นพันไปหมดโอ้ยตื่นเต้นครับ1ใบแดงครับผม1ใบแดงอย่างนี้1ใบแดงอย่างนี้ <laughs> โอ้ย ขอร้องล่ะใครก็ได้เอสมาครับผมโอ้โหเอสตัวนี้ร่างเก่ามากเลยอ่ะอันนี้คือจำได้เลยนะครับในเซิร์ฟไทยนี่ยังมีอยู่นะฮะสมัยก่อน แล้วก็ใบแดงใบสุดท้ายของเราจะเป็นลูฟี่ไหม ดูจากทรงคลิปนี้ของเราแล้วเฮ้ยมาครับยังได้อยู่จากใบทองเป็นใบ แดง เฮ้ยใบแดงอีกแล้วทุกคนจากใบทองเป็นใบแดง ถามจริง ไอ้นี่เกมมันล็อกปะเนี่ยโหล โอ้ my god มาชินเดรุนานี้ มึงให้ใบทองเป็นใบแดงของเราแต่มึงได้อะไรเนี่ยโอ้โห ขอลูฟี่ไม่ได้หรอหมดแล้วครับทุกคนหมดแล้วหมดสิ้นกันทีไม่ว่าชาตินี้ชาติไหน โอ้โหชาตินี้คงสาแก่ใจ และใบสุดท้ายก็เป็นใบทองครับทุกคนไม่ต้องลุ้นเลยมันโกรมาสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมก็เกลือนะฮะ <laughs> โคตรจะเกลือเลยนะครับผมสำหรับคนที่ชอบในการสุ่มลุ้นๆนี่ผมก็มาสุ่มกันได้เพราะมี set up บอกนะครับใครที่ดองเพชรไว้ก็มาสุ่มกันได้นะครับผมเพราะว่าจะมีลูฟี่อยู่นะครับผมในการสุ่มในการ set up ถ้าเพื่อนอยากให้ผมทำเกมนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับแบบว่ามารีหาจนกว่าจะได้นิกะเว้ยแบบ10 ID 20 ID จนกว่าจะสุ่มได้นิกะเนี่ยคุณคอมเมนต์มาดิผมอยากจะทำมากๆเลยนะครับผมถ้าใครคอมเมนต์มาเดี๋ยวผมจัดให้แน่นอนรวมถึงนะครับเพื่อนๆลองบอกหน่อยซิว่าสุ่มตู้ part 1หรือ part 2ดีนะครับผม เผื่อผมสุ่มผิด part ก็ได้นะครับผมอาจจะแบบ part 1ดีกว่า part 2หรือเปล่ามันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับผมเพราะว่าผมก็เป็นมือใหม่ในเกมนี้จริงๆนะครับเพราะว่าไม่ได้เล่นมานานพอสมควรนะครับผมต้องขอโทษนะฮะโอเคซึ่งวันนี้ก็มีเพียงนี้แหละถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอย่างมากๆนะครับผมและเจอกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.